กลับมาติดตามข่าวค่ำ NBT กันต่อนะคะ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารเป็นไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนสามารถที่จะเป็นนักข่าวได้
ใช่ครับ
สามารถที่จะส่งต่อข้อมูลข่าวสารได้
อา
แล้วจะทำยังไงให้คนที่จะออกไปสื่อสารจะไปทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์เนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจ
ครับ
แยกแยะข่าวดีข่าวไม่ดี
ข่าวปลอม
ข่าวปลอมเนี่ยทำยังไงนะคะ กรมประชาสัมพันธ์ของเราก็มีการจัดกิจกรรมดีๆขึ้นมาเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้กับค่ายเยาวชน NEW(S) GEN LEADER CAMP นะคะ ประจำปีงบประมาณ 2567 รุ่นที่ 1 วันนี้เนี่ยถือว่าปิดแคมป์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการสร้างเยาวชนให้สื่อสารอย่างถูกต้อง และสร้างสรรค์ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองและสังคมค่ะ วันนี้นะคะนายกฤษเอื้อวงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี มอบประกาศนียบัตรและปิดโครงการค่ายเยาวชน NEW(S) GEN LEADER CAMP รุ่นที่ 1 พร้อมรับชมชิ้นงาน short form TikTok ในหัวข้อ Soft Power บ้านฉัน ที่น้องๆผู้เข้าร่วมอบรมนำความรู้ที่ได้มาลงมือปฏิบัติจริง ปีนี้มีผู้สำเร็จการอบรม 76 คนค่ะ โดยมีนางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เข้าร่วม กิจกรรมนี้นะคะกรมประชาสัมพันธ์จัดขึ้นมานะคะเป็นค่ายเยาวชน เพื่อบ่มเพาะให้เข้าใจงานด้านการประชาสัมพันธ์ ผลิตสื่อสร้างสรรค์ในยุคดิจิทัล ให้ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถแยกแยะข่าวปลอมได้ แล้วก็เปิดพื้นที่ให้น้องๆได้แสดงออกอย่างทันสมัย กล้าคิดกล้าทำเติบโตอย่างมีคุณภาพ เมื่อสักครู่เห็นบรรยากาศไปแล้วนะคะนี่ค่ะ
ครับ นี
น่ารัก่เลยนะคะ วันนั้นน้องๆก็มาดูเราที่ห้องส่งที่สตูดิโอแห่งนี้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังเป็นการสร้างเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ระดับเยาวชนด้วย ไปฟังความรู้สึกของน้องๆนะคะ แต่ละคนบอกว่าประทับใจ เพราะว่านอกจากได้ความรู้ได้ประสบการณ์แล้ว ยังได้พบเพื่อนใหม่จากทั่วประเทศด้วย แล้วหลังจากนี้จะนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในชีวิตประจำวัน แล้วก็ถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆต่อไปค่ะ
พวกเราเป็นคนส่วนน้อยของจังหวัดครับเพราะว่าจะได้รับแค่จังหวัดละประมาณ2คนถึง3คนครับซึ่งในจังหวัดมันมีเยอะเป็นคนส่วนน้อยก็ได้รับคัดเลือกมาก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจหนึ่งครับแล้วก็เข้ามาในค่ายนี้ครับก็มีเพื่อนๆที่แบบ friendly มากก็ได้เพื่อนๆด้วยแล้วก็ได้รับความรู้จากอาจารย์แล้วก็คุณครูหลายๆท่านที่แบบให้ความรู้ใหม่ๆหรือว่าเสริมความรู้เดิมที่มีอยู่แล้วครับแล้วก็แนะนำสิ่งดีๆเพิ่มเติมครับผม
ได้เรียนรู้อะไรจากค่ายนี้บ้างครับ
วิธีการคุยแบบ deep deep talk ครับแบบ deep listening แล้วก็การทำ TikTok วิธีการ ทำให้ TikTok เรามีจุดเด่นของตัวเองทำยังไงแล้วก็การชูจุดเด่นของตัวเองอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วคิดว่าเราจะเอาความรู้ที่ได้จากในค่ายเนี่ยไปต่อยอดยังไงได้บ้างครับ
เราสามารถเอาไปทำพัฒนาตัวเองในการพูดวิธีการพูดแล้วก็วิธีการ แสดงตัวตนของตัวเอง แล้วก็การทำโซเชียลมีเดียต่างๆครับ
ค่ะก็ได้มาค่ายนี้ใช่ไหมคะคือได้เจอเพื่อนๆกับทุกๆภาคเลยค่ะมีกันตั้ง70กว่าคนค่ะก็คือได้ make friend แล้วก็หนึ่งก็คือได้เจอวิทยากรคนที่เราอาจจะคิดว่าไม่ได้เจอก็ได้เจอค่ะแล้วก็ได้เวิร์กช็อปทำเรื่องต่างๆใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่า short form หรือว่าเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม TikTok อะไรประมาณนี้เป็นต้นค่ะก็ประทับใจมากเลยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกประทับใจในเรื่องของการต้อนรับเลยตั้งแต่หนูมา ที่นี่นะคะครั้งแรกเลยรู้สึกประทับใจเขาต้อนรับหนูอย่างดีมากๆทั้งคณะพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะคะได้ความรู้เยอะมากๆเป็นสิ่งที่แบบเปิดโลกมากๆค่ะหนูมาจากนราธิวาสใช่ไหมมาจากชายแดนใต้ก็เลยแบบไม่ค่อยที่จะมีโอกาสมาในค่ายที่เป็นแบบนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่แบบเราเห็นแล้วว้าวมากๆอะค่ะมันเปิดโลกจริงๆอยากจะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้โอกาสเด็กชายแดนใต้คือเด็กชายแดนใต้ส่วนใหญ่เป็นเด็กที่ด้อยโอกาสอะไรประมาณนี้เราก็อยากมาทำให้เด็กชายแดนใต้อย่างเราที่ด้อยโอกาสเนี่ยสามารถที่จะมา แสดงศักยภาพของตัวเอง ทำให้คนได้รู้ว่าเด็กเราเด็กใต้ของเราก็มีศักยภาพที่ไม่แพ้คนทั่วไปที่อยู่กลางเหนืออะไรพวกนี้เหมือนกันนั่นเองค่ะ